ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์บ่งชี้ว่าการเพิ่มขึ้นของก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศของโลกทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยบนพื้นผิวโลกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง โดยในรายงานประเมินสถานการณ์ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศฉบับที่ 6 กล่าวว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา อุณหภูมิพื้นผิวเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้นกว่า 1 องศาเซลเซียสเมื่อเทียบกับยุคก่อนอุตสาหกรรม และคาดการณ์ว่าจะสูงกว่า 2 องศาเซลเซียสภายในปีคริสตศักราช 2100 อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นของระบบภูมิอากาศทำให้มีความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆ อาทิ การเปลี่ยนแปลงรูปแบบและปริมาณการตกของฝน น้ำแข็งขั้วโลกละลาย ระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้น การเปลี่ยนแปลงของระบบอุทกวิทยาของโลก น้ำทะเลเป็นกรด การเกิดคลื่นความร้อนรุนแรง รวมถึงภัยพิบัติอื่นๆ ที่จะมีความถี่และความรุนแรงมากขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ตลอดจนระบบเศรษฐกิจในภาพรวม ประชาคมโลกจึงต้องร่วมกันดำเนินการอย่างเร่งด่วน เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ประเทศไทยเล็งเห็นความสำคัญและได้แสดงความมุ่งมั่นในการยกระดับของการดำเนินงานอย่างเร่งด่วน ร่วมกับประชาคมโลก โดยยกระดับเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจก เพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย Carbon Neutrality ภายในปีคริสตศักราช 2050 และ Net Zero GHG Emission ภายในปีคริสตศักราช 2065 ตามยุทธศาสตร์ระยะยาว ในการพัฒนาแบบปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำของประเทศไทย โดยมีเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจก ครอบคลุมทุกภาคส่วนเศรษฐกิจ 40% ภายในปีคริสตศักราช 2030 หรือที่เรียกว่าเป้าหมาย NDC และการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศไทย ด้านการลดก๊าซเรือนกระจก ประเทศไทยมีการจัดทำและดำเนินการตามแผนปฏิบัติการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทย ตามเป้าหมาย NDC ในสาขาต่างๆ ได้แก่ พลังงานและขนส่ง กระบวนการอุตสาหกรรมและการใช้ผลิตภัณฑ์ ของเสียและเกษตร โดยมีมาตรการดำเนินงานที่สำคัญ อาทิ การเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน การเพิ่มสัดส่วนพลังงานทดแทน การปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่ง การเพิ่มสัดส่วนยานยนต์ไฟฟ้า การลดการผลิตพลังงานโดยใช้เชื้อเพลิงถ่านหิน ส่งเสริมการใช้วัตถุทดแทนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในภาคอุตสาหกรรม การพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มคุณภาพและผลผลิตทางการเกษตร รวมถึงการเพิ่มสีเขียว เพื่อเพิ่มการดูดกลับก๊าซเรือนกระจก ด้านการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ มีการปรับปรุงแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแห่งชาติ เพื่อเป็นแนวทางในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และการรับมือกับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยให้ความสำคัญ 6 สาขา ได้แก่ การจัดการน้ำ การเกษตรและความมั่นคงทางอาหาร การท่องเที่ยว สาธารณสุข การจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และการตั้งถิ่นฐานและความมั่นคงของมนุษย์ ควบคู่กับการพัฒนาระบบฐานข้อมูลความเสี่ยงเชิงพื้นที่ต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อการเผยแพร่และใช้ประกอบการบริหารจัดการในระดับพื้นที่ การดำเนินงานในระดับพื้นที่ ได้ริเริ่มให้จังหวัดจัดทำบัญชีการปล่อยก๊าซและการดูดกลับก๊าซเรือนกระจกของจังหวัด ค้นหาความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระดับพื้นที่ โดยมีศูนย์ประสานงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความหลากหลายทางชีวภาพระดับจังหวัดทั่วประเทศ เชื่อมโยงกับศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมในส่วนกลาง เพื่อเป็นแกนกลางในการสื่อสารสร้างความเข้าใจและความตระหนักให้กับทุกภาคส่วน ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความหลากหลายทางชีวภาพ ผลกระทบที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่สำคัญของจังหวัด รวมถึงการบูรณาการมาตรการต่างๆ ที่จำเป็นต้องมีการดำเนินการในพื้นที่ จากความท้าทายที่เราต้องเผชิญกับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มีแนวโน้มทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานตามพันธกรณีของกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความตกลงปารีสที่จะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น รวมถึงการเตรียมการรับมือกับแรงกดดันจากกฎระเบียบ มาตรการการค้าระหว่างประเทศ ที่ผนวกประเด็นการเปลี่ยนผ่านไปสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำของภาคอุตสาหกรรม ซึ่งส่งผลต่อขีดความสามารถในการแข่งขัน และการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ประเทศไทยจะต้องเปลี่ยนผ่านไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม แบบคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน ที่สอดคล้องกับบริบทของประเทศ สามารถลดความเสี่ยงและผลกระทบจากภัยธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อให้สังคมไทยมีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อไป